สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Lenovo Yoga Book นะครับวันนี้เรามาทดสอบของปากกากันเนาะโหมดปากกาที่หลายท่าน คือเขียนเป็นเทคแล้วอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเจนก็เลยจะมาทำเป็นวิดีโอให้ดูกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันก่อนก็คือปากกาของ Lenovo Yoga Book เนี่ย Lenovo เขาออกแบบให้ปากกาเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริง คือเนี่ยคุณสามารถเอากระดาษเนี่ยมาเขียน มาแปะลงบนเนี้ยแล้วคุณก็เขียนลงบนกระดาษจริงๆ มีหมึกจริงๆ ปรากฏที่กระดาษด้วย แล้วก็มันจะถูกคัดลอกมันอยู่ที่หน้าจอ มันอยู่ที่ตัวแอปพลิเคชันของของ Lenovo เองด้วยนะครับผมเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากแล้วก็ มันเป็นสีสัน มันเป็นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะผมมองว่าอย่างนั้นนะมันมันน่าสนใจอยู่นะครับผมถึงแม้มันจะทำให้ตัวเครื่องมันอาจจะดูใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับคือจริงๆมันต้องเป็นแท็บเล็ตที่มีแค่นี้ใช่ไหมฮะนี่มันต้องเพิ่มในส่วนของตัว Halo Keyboard นั่นที่เรียก Halo Keyboard นะครับเพราะว่านอกจากเป็นปากกาแล้วมันเป็นคีย์บอร์ดได้ ขึ้นมานะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนแรกก่อนปากกานะครับปากกา Lenovo ก็เป็นปากกาเหมือนปากกา หมึกทั่วๆไปนะครับมันอันนี้ไม่ได้ใส่หัวมันจะมีหัวให้เลือกสองแบบนะครับ หัวนี้ที่เป็นสีทองๆเนี่ย อันนี้มันจะเป็นหัวหมึกจริงนะครับมีน้ำหมึกจริงๆอันนี้ก็ มีหมึกอยู่ในนี้จริงๆนะครับเวลาเขียนลงกระดาษเนี่ยเวลาใช้กระดาษเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยวอธิบายนี้อาจจะงง เขียนจริงๆมันก็จะติดลงไปที่กระดาษจริงๆนะครับกับอีกหัวนึงเป็นหัวแบบแบบว่าเป็นหัวสำหรับสัมผัสหน้าจอปกตินะครับสัมผัสได้อันนี้ก็ได้แล้วก็มาเขียนตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการจะบันทึกลงกระดาษจริงๆก็ใช้อันนี้นะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูเลย อ่ะเริ่มจากหัวนี้ก่อนแล้วกันเป็นไฮไลท์หัวปากกาจริงนะครับเราแค่ใส่เข้าไปแล้วก็กดลงไปนิดนึงแค่นี้ครับอ่ะเครื่องดับไปละ อ่านี่เสร็จแล้วนี่เขาจะมีสมุดมาให้ Lenovo แถมสมุดมาเป็นสมุดสำหรับเอาไว้จดโน้ตจริงๆนะครับแต่เขาเนี่ยถามว่าเราจำเป็นต้องใช้ของเขาไหมสมุดเนี่ยไม่จำเป็นเอากระดาษอะไรมาก็ได้ เอ สอง เอ สี่ มาแปะด้านเนี้ยได้หมดกระดาษอะไรเดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกันแต่นี่ผมจะลองของเขาก่อนนะครับเนี่ยคุณแค่วางลงไปมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับถ้าใช้ของเขาเองมันจะเป็นแม่เหล็กดูด ปึ๊บเนี่ยแหละแค่นี้แล้วคุณก็อันนี้เป็นปากกาหมึกจริงนะผมจะเขียนให้ดูมันจะปรากฏมันจะถูกคัดลอกอยู่หน้าจอนี้ด้วยคุณผมเขียนอันนี้ เห็นไหมสวัส ดี ครับมันจะให้ความรู้สึกเหมือนจริงเห็นไหมครับพอเขียนแล้วเพราะว่ามันมันมีหลายท่านที่ใช้ปากเวลาเขาโน้ตจริงๆอ่ะโน้ตบนไอ้พวกอย่างเช่นพวกโทรศัพท์ที่มันเขียนหน้าจอได้นะมันรู้สึกว่ามันยังให้น้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยที่มันยังไม่ค่อยเหมือนจริง Lenovo เขาแก้ปัญหาด้วยกันก็เอากระดาษจริงๆได้มาใช้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะเขียนได้ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าการทำงานการใช้งานอะไรมันลื่นไหลขึ้น นะครับ นะเห็นไหมฮะ โอ้ใช้ได้นะผมว่าใช้ได้เลยอันนี้คือคือของอันนี้คือหมึกจริงนะฮะแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้หมึกจริงเราก็แค่เปลี่ยนหัว ถ้าเราจะเอาเป็นแบบว่าแค่ แค่เขียนแล้วให้มันมาปรากฏที่ตรงนี้ไม่ได้ต้องการจะลงกระดาษจริงๆนะเปลี่ยนอันนี้ ซึ่งอันนี้มันจะไม่มีหมึก ไหมฮะ แต่มันก็ยังรองรับการเขียนอยู่คุณก็เอานี้เก็บไป นี่ฮะ แล้วคุณก็เขียนได้เหมือนกัน อันนี้เหมาะสำหรับอันนี้ เนี่ย เขียนหน้าจอก็ได้ อันนี้ อ่า เหมาะสำหรับใช้งานแบบดั้งเดิมนะฮะ เป็นปากกาเขียนหน้าจอแบบดั้งเดิมเหมือนพวกสมาร์ทโฟน ฮิตๆหลายๆรุ่นที่เขาเขียนจอได้เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ทำได้ในปกติอยู่นะครับ แล้วทีนี้มีคำถามผมว่าเห็นมีคนถามอยู่นะฮะ แล้วก็ยังไม่มีใครให้คำตอบ แต่ผมอะ หาคำตอบมาให้แล้ว ผมขอเปลี่ยนกลับไปที่นี้ก่อน ถ้าเกิดเราใช้เป็นกระดาษอันอื่นล่ะ เพราะว่าอย่างหัวหมึกเนี่ย Lenovo บอกว่าถ้าเกิดจะให้มันรองรับกับระบบเนี่ย ระบบเอระบบคัดลอกเป็นแบบดิจิตอลเนี่ย มันก็ต้องใช้หมึกของเขานะฮะ ถ้าหมึก หมึกด้ามอันนี้หมดไปนะครับเนี่ยหลอดเนี่ยหมดไป คุณก็ต้องไปซื้อของ Lenovo มาใส่นะครับ จะไปซีซัวซื้ออื่นมา มันคงใส่ไม่ได้แล้วก็ใช้งานไม่ได้ อ่า คราวนี้ถ้าเกิดเป็นกระดาษอย่างนี้ล่ะ อาจจะพูดเป็นกระดาษเนี่ย กระดาษซองจดหมายแบบกระลัวกระลัวนะฮะ เขียนได้ไหม อ่ะ เห็นไหมฮะว่ามันเขียนได้ อ่า เขียนได้หมดนะฮะ เนี่ย เขียนได้ลบได้นะฮะ แต่อันนี้มันก็จะติดไปด้วยนะฮะ เห็นไหม ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นใช้กระดาษของเขาก็ได้นะฮะ เพียงแต่กระดาษของเขาเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ มันจะดูดติดนะฮะ แต่เราก็เปลี่ยนได้เห็นไหมฮะ เนี่ยมันแกะออกได้ ถ้าสมุดเล่มเนี่ยที่เขาแถมมากับตัวเครื่องเนี่ยมันเต็มแล้วคุณก็ไปซื้อไอ้เล่มนี้มาอีกก็ได้ จาก Lenovo เขาคงมีขายครับ หรือว่าถ้าเราไม่อยากใช้ก็ได้ ใช้เป็นเราอยากจะใช้เป็น เอ สี่ ของเราเอง เป็นสมุดโน้ตของเราเอง คุณก็ใช้ได้เหมือนกัน เห็นไหม เพราะผมลองกับซองจดหมายแล้วมันติดเนี่ย มันก็ติดปกติอยู่นะครับ อ่า นี่แหละครับก็คือ เป็นเขาเรียกอะไรดีเป็นเทคโนโลยี เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ที่ Lenovo เขา ทำมาให้ คุณผู้อ่านเนี่ยได้ลองใช้กันนะครับ เป็นสีสันหนึ่งสีสันใหม่ๆในการใช้แท็บเล็ตนะครับ รวมไปถึงการใช้พวกโน้ตบุ๊กไฮบริดด้วยนะครับ ครับ และนอกจากเมื่อสักครู่นี้ที่เราใช้ ตัวหน้าจอที่สองอันเนี้ยเป็น ส่วนของแผ่นเขียนปากกา ใช้ปากกาเขียนแล้วเนี่ย ยังสามารถใช้ทำเป็นคีย์บอร์ดได้ด้วยนะครับ เป็นคีย์บอร์ดเหมือนกับเราใช้โน้ตบุ๊กเลยนะครับ โดยที่การอย่างแรกปิดปากกาก่อนกดตรงนี้ปุ๊บคีย์บอร์ดจะโผล่ขึ้นมา แล้วจะกลายเห็น เราจะเห็นว่าเต้า Yoga Book เนี่ยมันจะกลายเป็น เป็นเหมือนเน็ตบุ๊กเครื่องย่อมๆ น้ำหนักเบาเลยทีเดียวนะครับผม เราก็สามารถใช้พิมพ์งานในปกติเลยครับเนี่ย อ่า เนี่ยพิมพ์ได้หมด เห็นไหมมันพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับผม เพราะว่า ตัว โอ เอส Android เองมันรองรับภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เรามันไม่มีไม่ได้สกรีนภาษาไทยบนคีย์บอร์ดมานะครับ ซึ่งรุ่นที่วางขายผมไม่แน่ใจว่าเขาจะสกรีนมาหรือเปล่า แต่รุ่นทดสอบอันนี้มันไม่ได้สกรีนมา เพราะฉะนั้นเราต้องสัมผัสเอานะครับ ส่วนการเปลี่ยนภาษาก็ทำได้เหมือนคีย์บอร์ดทั่วไปก็คือกด Control Space Bar เห็นไหมฮะ จะเปลี่ยนภาษา จะเห็นว่าการตอบสนองมันค่อนข้างจะรวดเร็วว่องไวเหมือนคีย์บอร์ดจริงๆนั่นแหละฮะ แต่อันนี้มันเป็นคีย์บอร์ด virtual เท่านั้นเอง แล้วก็นอกจากนั้นมี trackpad นะฮะหรือเรียก mouse pad ก็ได้เนี่ย ก็มี cursor เมาส์ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่ Android เขารองรับอยู่แล้วนะครับ Lenovo ก็แค่ทำตัวฮาร์ดแวร์เสริมเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัว Yoga Book เนี่ยมันมีความน่าสนใจ นอกจากใช้ปากกาได้แล้วยังพิมพ์งานได้ใช้เป็นคีย์บอร์ดได้อีกนะครับผมนะก็สำหรับรายละเอียดปลีกย่อยก็ติดตามในเว็บ cyberbiz dot th นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ